ผมจเจเลวันนาเวศหัวหน้าสถานีตะเพิงและกู้ภัยบางซ่อนอความประทับใจในตัวท่านผู้อำนวยการกองปฏิบัติการตะเพิงและภัยสามหรือมอสามของเราเนี่ยนะครับท่านหมอสามเนี่ยมาอยู่ในส่วนของสํานักป้องกันเนี่ยมาเป็นหัวหน้าสถานีที่สถานีตะเพิงบางซ่อนนะครับเป็นที่แรกนะครับเป็นที่แรกเลยนะครับ ตอนที่ท่านมาเป็นหัวหน้าธานีนะผมยังเป็นรองหัวหน้าชุดนะครับรองหัวหน้าชุดหนึ่งนะครับท่านก็มาสอนการทํางานนะครับโดยเฉพาะงานในด้านส่วนของงานเอกสารนะครับซึ่งในช่วงระยะเวลานั้นเนะ่ยในส่วนของสำนักป้องกันเนี่ยก็ค่อนข้างจะต้องมีประเด็นในการแก้ไขงานเอกสารค่อนข้างพอสมควรนะครับท่านก็มาเติมเต็มมาสอนงานให้นะครับ ก็สนับสนุนนะครับจนผมเป็นหัวหน้าชุดตามลำดับขึ้นมานะครับท่านจะสอนแนะนำในเรื่องการมีวิสัยทัศน์นะครับในการทำงานนะครับว่าอย่าทำตัวเป็นเหมือนดั่งเช่นรถม้าลํงปางนะครับนะครับแล้วก็ในการทำงานเนี่ยให้มองตัวงานเป็นตัวตั้งเป็นที่ตั้งนะครับเพื่อให้งานสำเร็จนะครับแล้วหาวิธีไปนะครับคู่คู่กันไปนะครับ มองให้รอบทิศนะครับมองให้รอบทิศนะครับ<ม>ก็เหมือนอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่านอกจากท่านจะเป็นผู้มือชาโดยตรงแล้วเนี่ยท่านยังเป็นครูบาอาจารย์ในการสอนในการทํางานโดยเฉพาะเรื่องการทํางานเนี่ยนะครับหลายๆครั้งที่เวลาผมทํางานแล้วคิดไม่ออกนะครับคิดแล้วไม่ออกเนะี่ยผมจะปรึกษาท่านเลยนะครับเป็นระดับ,ดบเป็นท่านแรกๆที่ผม คิดถึงนะครับนึกถึงเลยนะครับเวลาประสบปัญหาในการทํางานอะไรก็แล้วแต่นะครับผมจะโทรปรึกษาท่ฐฐานนะแล้วมัก็จะได้แล้วผมก็ได้คําตอบนะครับได้คําตอบได้ได้วิธีคิดนะครับได้คําตอบได้วิธีคิดว่าจะหาทางในการแก้ไขปัญหายังหารได้อย่างไรนะครับเพราะว่าท่านเนี่ยเป็นผู้ที่มีความรู้นะครับเก่งมากๆครับในเรื่องออการแก้ปัญหายากที่จะหาผู้ใดทําได้อย่างท่านเนี่ยไม่ใช่ง่ายนะครับไม่ใช่ง่ายที่จะ เก่งอย่างท่านนะครับในเรื่องการแก้ปัญหาในการทํางานนะครับก็ประทับใจในตัวท่านในเรื่องการทํางานแล้วก็การแก้ไขปัญหางานเนี่ยมากเลยครับนะครับในถึงช่วงนี้ท่านก็เกษียณนะครับเกษียณแล้วนะครับก็อยากให้ท่านมีความสุขนะครับกับการทํางานสุขภาพแข็งแรงนะครับนะครับก็ขอบคุณมากครับกัอนหน้าสายชวนประทานในระดับระดับสุยให้ลับเท้า ที่ลมไดคพาพัดไบกลับกลาเป็นเสียงแห่งความเงียบงันที่ฉันและเธอได้พูดร่วมกับท่านมากันหลายครั้งงนก็เป็นคนวี่นัะเยอะเยอะมาว่าฉันยังอยู่ตรงนี้และจะคิดถึงเธอเสมสน นักงานเขนแล้วก็มาทํางานในเรื่องดับเพลิงท่านก็ปรับตัวได้ไวมาเรียนรู้เรื่องของงานดับเพลิงก็ได้ไวท่านกั็ชอบนะยกตัวอย่างแล้วก็พูดอยู่เรื่อยๆอะไรนะวอเตอร์มิกกดกดสายก็เป็นเรื่องของงานดับเพลิงไปทําทงานร่วมกับท่านท่านจะแก้ปัญหาให้กับผมหรือว่าพูดใต้คำชาถามได้ความ

ปาลมาอปามว,วา,าน,นาลเสื่อตาล์มกเนีับก็เป็นค่อ,ยอยดมมอีอย่างาอส่งไรก็องเป็นผู้ไปดอย่างเรียวีว่าก่อนฮัก้าจริงจริงราการหลายเรื่องทางการดูแลวันนาทานีเราจะเพาะโดยเฉพาะของบางเขนมาก่อนจะมีปัญหาเยอะในเรื่องของเจ้าหน้าที่ ก็มีเรื่องของพิรพลกับพานุพันธ์แต่ก็ผมและท่านผอ,อก็ช่วยกันก็ทุกอย่างก็รู้ล่วงไปด้วยดีก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผอ,อหรือหายาของท่านผอ,อก,ก็อะไรนะพระเจ้าตาใครเป็นคนตั้งให้ช่างหน้ารังจริงเลย ขร้อท่านปออหลังกระเรียวกันทีนี้ให้มีความสุขนะครับอยากไปไหน,น,นไปอยากเที่ยวไหนเที่ยวอยากกินอะไรกินขอไม่ได้กินมากเดี๋ยวไขไขมันเบาหวนานขึ้นแย่ก็ขอท่านปออจงมีสุขภาพแข็งแรงรอดภายรอดพ้นปลอดภัยจากโรคภัยต่างๆนะครับแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตาม แดงหวานเจี๊ยบนะโดยไหนครับพอโอเคแค่นี้แหละายบายครับสวัสดีครับพอ,อในววละที่พอจะ,อกะเกษียณในปีนี้ผมก็ไม่มีอะไรนะฮะก็ขออวยพรให้กับพอ,อมีความสุขหลังกเกษียณคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองได้ทองนะครับขอบคุณครับพอบครับสวัสดีครับ หลังกเกษียณแล้วขอไม่ต้องทำงานหนักมากก่อนแล้วนะครับมีเวลาดูแลตัวเองขอให้สุขขาพ่างกายแข็งแรงนะครับสวัสดีค่ะพ่อก็ขอบคุณวิชาความรู้ที่มอบให้อาชีวิตหลังกเกษียณขอให้มีความสุขเที่ยวให้สนุกอยู่กับครอบครัวนะคะสุขภาพแข็งแรงค่ะ,ะสวัสดีค่ะพออ่อเกษียณแล้วก็ขอให้มีความสุขนะคะทำงานด้วยมีความสุขมากๆเลยค่ะ นนออสวัสดีค่ะพ่ออเกษียณไปแล้วขอให้พ่ออมีสุขภาพแข็งแรงนะคะคิดถึงพวกหนูก็มาได้ทุกวันนะคะรักนะจุ๊จุ๊สวัสดีค่ะพ่ออเกษียณแล้วนะคะไม่ต้องเหนื่อยกับการทํางานแล้วเที่ยวให้สนุกนะคะแล้วก็อยากกินกาแฟก็แวะมากองสามนะคะสว,ส,สวัสดีค่ะแกง3 3> ๊<อ>งสามปอหนึ่งนอนนะพร้อม อย่าลืมคิดถึงกันนะคะคิดถึงบออนะคะคิดถึงพวกเราด้วยนะคะเหงาก็แวะมาที่กองจาดนะจ๊ะชอค่ะสร้างเสียงหัวรอดขอเชิญทางนี้ค่ะอยู่กาแฟก็มานะคะถึงค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายคุณคว้าวิงแรงนะคะจัทเอาตรงประเทศไทยวงก้ํเนื้อกาดเจไทย เป็นประชาธิปไทยของไทยทุกส่วนอยู่โล่ทคงไ้วเดิะเบาร้้องน่าทเดานกันอไม่รนยาลาะเบียนพับเดาล้มลักสบายผมหน้าวันนี้ครับไม่ลงล โมนิตาจิตเกษรอนุนัฐการครับขออ